สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ เวลาแบบนี้กับ Blue Society ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจอยก็พาคุณผู้ชมนะคะ ยังไม่หนีไปไหนเพราะว่าเราอยู่ที่เอกมัยนะคะอยู่ที่เกตเวย์นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชิมที่เขาเรียกว่าเป็นชีสเค้กหรือว่าเป็นเค้กนะคะ ที่อร่อยมากๆสไตล์ญี่ปุ่นด้วยละค่ะแล้วก็เป็นเค้กที่เขาเรียกว่าตกแต่งด้วยหน้าผลไม้นะคะ หลากหลายชนิดเลยทีเดียว แต่ว่าจะมีอะไรที่น่าทานบ้างนะคะ แล้วก็มีผลไม้ชนิดไหนตามเข้าไปข้างในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อออนค่ะ เป็นเจ้าของร้าน TARUTO ค่ะ
ทำไมถึงคิดจะทำร้านขนมขึ้นมาล่ะคะคุณออนคะ
ตอนนั้นที่ไปญี่ปุ่นนะคะ คือคนญี่ปุ่นน่ะนิยมทานทาร์ตกันมาก เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะนำอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้คนไทยทานนอกจากเค้กปกติทั่วไปอย่าง
อืม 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 ได้แรงบันดาลใจประเทศญี่ปุ่นแล้ว แล้วมาเปิดร้านเรียบร้อย แล้วทำไมเราถึงเลือกทำทาร์ตล่ะคะ ขนมเค้กในประเทศหรือว่าขนมในประเทศญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเมืองไทยเป็นเมืองที่ผลไม้เยอะแล้วผลไม้อร่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะทำทาร์ตผลไม้ขึ้นมารู้สึกว่าเหมาะกับเมืองไทยมากแล้วเหมาะกับคนไทยเพราะคนไทยเป็นคนชอบทานผักผลไม้อยู่แล้ว
อืม อืม อ๋อต้องขออนุญาตให้คุณออนจัดมาเด็ดๆให้จอยได้ชิมหน่อยได้ไหมคะว่าแบบ
ได้
ที่ร้านเนี่ยพอทานแล้วจะเหมือนไปอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมรอสักครู่นะคะ
ได้
เรียบร้อยแล้วนะคะทาร์ตที่ถูกแนะนำมามีอะไรบ้างคะ
มี Golden Mango TARUTO นะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลต
ค่ะ
Choco Choco แล้วก็มี
ค่ะ
Peachy TARUTO
อืม
ต้องบอกเลยว่า 3 ตัวที่เลือกมาค่ะคนญี่ปุ่นชอบทานมาก
ค่ะ อืมแล้วซอสอะคะซอสอันนี้คือไว้ทานกับอะไรเอ่ย
ซอส ถ้าเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะจะทานกับซอสช็อกโกแลตแล้วก็
อ๋อเราต้องตักมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยราดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนี่ค่ะเดี๋ยวจอยจะลองให้นะคะอันนี้เป็นมะม่วง อืมอร่อยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมากินเป็นพีชใช่ไหมคะอันนี้
พีช
อืมแต่วันนี้จะหอมหวานนะคะ อร่อยมาก อันนี้ต้องเป็นสำหรับคนที่กิน
ลอง ชอบทานช็อกโกแลตใช่ค่ะมันถึงมากมันถึงมาก
ช็อกโกแลต <laughs> โอเค
<laughs>
เดี๋ยวจอยจะต้องขอลองสักหน่อยแล้วนะคะ ที่บอกว่ามันถึงเนี่ยมัน ยังไงนะคะ อืมอืม เข้าใจแล้วว่าทำไมถึง ช็อกโกแลตอร่อยมากแล้วก็ไม่หวานด้วยเป็นเหมือนดาร์กช็อกโกแลตใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะใช่ ทาร์ตขนมทุกตัวของเทียงทางร้านนะคะจะหวานน้อย
อืม อืมแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มด้วยนะคะต้องให้น้อยแนะนำนิดหนึ่งว่าอันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้คือซาวาค่ะ คือซาว่าคือมันจะมาจากคำว่าโซดา
อืม
มันจะทานตัดเลี่ยนกับขนม
อ๋อ
แล้วก็เครื่องดื่มตัวเนี้ยค่ะจะแล้วแต่ว่าคนชอบรสผลไม้รสอะไรคือมันจะมีหลายรสชาติ
อืมๆๆ อืม อืมใช่ๆอันนี้จะออกเปรี้ยวๆหน่อยใช่ไหมคะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นชาของที่ร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นชาใช่ค่ะ
งั้นจอยจะต้องขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาต
ค่ะ อืม ก็คือสามารถทานกับขนมแล้วก็
ใช่ค่ะคือมันจะตัดเลี่ยนไปได้ในตัวคือเครื่องดื่มกับน้ำมันควรจะตัดเลี่ยนกัน
ตัดเลี่ยนได้อืม อืมไม่ใช่แบบว่าเราทานหวานแล้วทานหวานอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะอันนี้ก็สามารถทานได้10ชิ้น10ชิ้น
หวานอีกใช่ค่ะ
โดยที่ไม่เลี่ยนนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะคุณอ้อนค่ะอยากให้คุณอ้อนบอกเส้นทางหน่อยสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะแวะมาชิมทาร์ตอร่อยๆที่นี่ค่ะ
มาง่ายๆนะคะก็ BTS เอกมัยค่ะทางออก4เดินตรงมาร้านอยู่ทางขวามือค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Blue Society จะพาไปชิมอะไรอร่อยๆก็อย่าลืมติดตามชมให้ดีค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆด้วยจาก ADS สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ